จีน อย่างญี่ปุ่น แต่การเข้าไปดูแล capital inflow และเข้ามานั้น โดยเฉพาะที่มันเป็นตัว speculate มาซื้อหุ้น มาเก็งกำไร มาซื้อ asset เหล่านี้เนี่ย benefit กับประเทศอยู่ตรงไหน และถ้าการดูแลมันอย่างใกล้ชิดผิดตรงไหน โจเซฟ สติกลิตส์นักเศรษฐศาสตร์ Nobel Prize เพิ่งออกมาโจมตี IMF และ World Bank โจมตีอเมริกาบอกว่า ไอ้นโยบายสุดโก่งของอเมริกาครั้งนี้นั้น ไม่รับผิดชอบ และทำให้การเงินของโลกนั้นไม่มีเสถียรภาพ เชียร์ให้ประเทศต่างๆนั้นดูแล capital inflow ที่มา manipulate มาค้าเงิน แล้วดูรัฐมนตรีคลังของอเมริกามาพูดว่ายังไง เขาบอกว่าประเทศที่ดูแลค่าเงินนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น competitive อะไรอะ manipulator บอกว่าการดูแลค่าเงินนั้น เป็นสิ่งที่ผิด การปล่อยให้ค่าเงินแข็งนั้น คือสิ่งที่เหมาะสมถูกต้อง อันนี้อยู่ในมุมมองของใคร ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทางการของเรานั้นเข้าใจดี จะทำอะไรจะดูแล inflow ก็ควรจะดูแล อยู่ที่ความเข้มว่าเท่าไหร่ อันนี้ผมเชื่อว่าแบงก์ชาติกระทรวงการคลังรู้ดี ไม่ต้องไปห่วงว่า IMF จะมองว่าเราไม่ใช่เป็นเด็กดี อย่าไปห่วงฝรั่ง ปี 40 ให้บทเรียนอย่างเจ็บแสบแล้ว การที่เราเป็นเด็กดีนั้น พังหมด คนที่เป็นเด็กไม่ดีของ IMF นั้น มาเลเซียจีนนั้นรอดหมด ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ความชาญฉลาดของเราเอง แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการไปดูแลค่าเงินนั้น ต้องไม่ใช่ไปการแทรกแซงค่าเงิน อันนั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ผมเชื่อในวิจารณญาณของแบงก์ชาติในกระทรวงการคลัง จะทำอะไรก็ต้องดูแลผู้ส่งออก ไม่ใช่บอกว่าเขาต้องปรับตัว ไม่มีมนุษย์หน้าไหนปรับตัวได้ภายในเวลา1 ปี ถ้าค่าเงินขึ้นมา 11% แต่สิ่งสำคัญคือข้อที่ 3 ถึงแม้คุณจะดูแลเรื่อง capital inflow ดูแลไม่ให้มันเข้ามาเก็งกำไร ด้วยวิธีการอะไรของคุณก็แล้วแต่ แต่สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องลงทุนขณะนี้ เพื่อหาจุดที่คุณจะต้องแข่งขันได้ในอนาคตข้างหน้า จุดซึ่งสามารถทำให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศ สร้าง value added ได้ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขียนไว้ชัดเจน มันคือนวัตกรรม มันคือ science base มันคือ creative economy เรารู้กันดีว่าเราไม่เคยสนใจเทคโนโลยี แต่ในเรื่องเทคโนโลยีนั้น ถ้าเราทิ้งมันนาน อนาคตข้างหน้า science เทคโนโลยีนั้นเป็น power ยิ่งนานคุณจะยิ่งตามเขาไม่ทัน ช่องว่างนี้ห่างมาก สิ้นเดือนนี้รัฐบาลกำลังจะมีการโปรโมทเรื่อง Creative Economy เป็นงานใหญ่ ถือว่าเป็นการดี แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการจะสร้าง Creative Economy การจะสร้างระบบเศรษฐกิจบนฐานของความรู้นั้น มันอยู่ที่การลงทุนณวันนี้ ในสิ่งแวดล้อมซึ่งสามารถเอื้อให้เกิดความรู้แห่งอนาคตข้างหน้า คุณต้องการให้สินค้าสามารถใส่ทักษะ เพิ่ม value added คุณก็ต้องฝึกอบรมสร้างทักษะ คุณต้องการให้มีนวัตกรรมทางเทคโนโลยี คุณก็ต้องลงทุนใน science ใน research ใน R&D แล้วคุณมาดูงบประมาณสิ เรารู้ว่า science สำคัญ innovation สำคัญ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มีงบประมาณประมาณ 8,000 กว่าล้าน จาก 2 ล้านล้าน งบกลาโหม 170,000 ล้าน มหาดไทย 230,000 ล้าน เรารู้ว่าการสร้างผู้ประกอบการสำคัญ อนาคตข้างหน้าอาเซียนจะไม่มีพรมแดนแล้ว ผู้ประกอบการไทยจะต้องสามารถที่ไปค้าในต่างประเทศ วันนี้ผู้ประกอบการไทยกี่รายที่รู้วิธีในการค้าต่างประเทศ เราโปรโมทให้คนไทยไปลงทุนในต่างประเทศ มีบริษัทกี่บริษัทที่สามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้ ความสามารถใน private sector ของไทยนั้น จาก ranking ของ World Economic Forum ไม่ว่าในเรื่องของ business sophistication ความเจนจัดทางเทคโนโลยีทางการบริหารจัดการ อยู่ในระดับ 60-70 ทั้งสิ้น เรารู้ว่าเอกชนไทยนั้นยังไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร สิ่งนี้เราทุ่มพัฒนาหรือยัง กรมพัฒนาธุรกิจ ชื่อบอกพัฒนาธุรกิจ มีงบประมาณ 575 ล้าน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีงบประมาณประมาณ 9,000 ล้าน ยุทธศาสตร์ที่จะทำกับคอมมิชเมนต์ที่จะลงทุน มันไปกันคนละด้าน ถ้าคุณอ่านนิตยสารไทม์ประมาณเดือนพฤศจิกายนมีฉบับหนึ่ง ฟาริด ซาคาเรียเนี่ยซึ่งเป็นคนที่นักวิเคราะห์จากไทม์และก็ CNN เขียนไม่ชัดเจน เขาเอาปกขึ้นชื่อว่า จะฟื้น American Dream ได้อย่างไร เขาบอกไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่อเมริกามีในขณะนี้นั้น มันเป็นอดีต วันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าไปดูในงบประมาณ ตรงไหนจะตัดตรงไหนจะเปลี่ยน สิ่งเหล่านี้ จำเป็นมาก เขาใช้คำว่า rationalize คือหาเหตุผลแห่งการ ทุ่มเงินลงไปให้ถูกต้อง Time is crucial เวลาสำคัญ คำพูดคำนี้เนี่ย หันกลับมาที่เมืองไทย กระทรวงการคลังวันนี้มีเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความสามารถสูงมาก เป็นยุคที่คนหนุ่มขึ้นมา ตัวงบประมาณทั้งหลายการเงินการคลังทั้งหลายวันนี้ต้องใช้เพื่อการสร้างอนาคตขึ้นมา ยิ่งในอนาคตข้างหน้า เรารู้ว่างบประมาณก้อนใหญ่ ต้องถูกใช้ ในเรื่องของการลงทุนทางสังคม เพื่อสร้างโอกาสปิดช่องว่างของคนไทย เรารู้ว่าคนแก่คนชราจะมีมากขึ้น เงินเหล่านี้เรื่องของ health care เรื่องของประกันสังคม เราแทบจะไม่มี วันนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้างงานนั้นถ้าแก่ตัวไป เขาไม่มีเงินเลี้ยงดูเลย สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของทุกรัฐบาลแห่งอนาคตข้างหน้า ถามว่าเงินเหล่านั้น จะเอามาจากไหน คุณลองไปเปิดดูงบประมาณสิ2 ล้านล้าน มีงบลงทุนเพียง 16% ที่เหลืองบประจำ ในงบที่ออกมาท่าน2 ล้านล้านนั้น มีอยู่หมวดหนึ่งเขาเรียกว่าหมวดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของรัฐ ครึ่งหนึ่งในนั้น เป็นหมวดที่ว่าด้วยการบริหารงานบุคคลของรัฐ นั่นคือค่าใช้จ่ายประจำ ของบุคลากร อีกครึ่งหนึ่งนั้น เป็นหมวดที่ว่าด้วยการบริหารจัดการหนี้สินของรัฐ สิ่งเหล่านี้นั้นคุณไม่สามารถ generate รายได้แห่งอนาคตเลย ฉะนั้นถ้าคุณไม่ลงไปดูอย่างจริงจัง ว่าอะไรที่ควรสร้างฐานภาษี อะไรที่ควรตัด อะไรที่ควรดูอนาคตคุณจะไม่มีเงินแน่นอน ได้ยินข่าวกระทรวงคลังต้องการจะเข้าไป ปฏิรูประบบการคลัง ผมฟังแล้วผมก็ดีใจ คุณสาธิตนั้นผมเห็นมาตั้งแต่เป็นที่ปรึกษาภาษี เป็นคนหนุ่มซึ่งกล้าคิด เขามีความคิดของเขาอยู่แล้วล่ะ BOI ไปดูให้ดีๆวันนี้คุณ support อุตสาหกรรมอะไร รื้อได้หรือยัง สิ่งที่ควรจะลงอนาคตควรจะมีหรือไม่ ภาษีทรัพย์สินนั้นพูดมากี่ปีแล้ว รัฐบาลมา2 ปีพูดแต่ตอนต้นวันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่ม ถามว่าเพราะอะไร ฐานภาษีส่วนใหญ่นั้นอยู่ในมือของ คนที่มีรายได้ประจำมีอยู่ไม่กี่คน แต่คนที่มีสตางค์จริงๆที่ควรจะควักกระเป๋าจริงๆนั้น เขาเสียภาษียังไง สิ่งเหล่านี้นั้น เป็นสิ่งที่คุณต้องเข้าไปดู และเปลี่ยนแปลงซะ บางอย่างปรับปรุงเปลี่ยนแปลง rationalize มัน บางอย่างคุณก็ต้องรื้อ ผมไปเมืองจีนกลับมาไปดูกวางเจามา ถามว่ากวางเจานั้นเอเชียนเกมใครเป็นเจ้าภาพ กวางโจวหรือจีน ชื่อมันบอกว่าจีนแต่จริงๆคือกวางโจว เมื่อต้นปี ปักกิ่งโอลิมปิก ตามมาด้วยเซี่ยงไฮ้เอ็กซ์โป มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างมหานครที่เกิดขึ้น